แต่อันนี้เราพอ ผ่านมา10 ปีเราเริ่มแข็งแกร่งไง
เออใช่ใช่
เว้ย <coughs> เราเริ่มรู้เหลี่ยมกันนะครับแต่องค์นี้สวยงามมากนะครับ เป็นหล่อปั๊มปีอะไรนะพี่
ปี53
53 53ทองเหลืองนะครับ เมื่อกี้โคตรเซียนในตำนานตบไปหนึ่งองค์แล้วนะครับ
สององค์
สององค์สององค์ครับ
เออ
แต่ว่าโหไม่ได้เอากล้องมานะวันนี้
แต่ทรงแปดเหลี่ยมนะไม่ใช่องค์เล็กนี่มันเป็นองค์ใหญ่
หลวงพ่อรวยป่ะไม่รู้
เขานิยมฮะ
หลวงพ่อรวยป่ะไม่รู้น่ะแปดเหลี่ยมอ่ะ
ไหน หลวงพ่อเพี้ยนบ้ามึงนี่ก็
ตอนนั้นเคยได้หลวงพ่อรวยมาที่ว่า
เมื่อวานอธิษฐานเลยอยากได้นะองค์เนี้ยแต่มันเป็นองค์ใหญ่
ตอน ไง
นี่อธิษฐานเลยเป้ามาปุ๊บโดนใจพี่เลย
โอ้โห
อธิษฐานว่าอะไรโกอธิษฐานว่าอะไร
พี่อยากได้
ผมรู้ว่าโกต้องเอาอยู่แล้วผมเลยหยิบมา
ผมมีอยู่3องค์เป็นนี่
อ้าวไลฟ์แล้วเหรอ
เป็นแจกทานเป้า
ไอ้ TikTok
เมื่อเช้าไปดู
ไหนพ่อรวยมาดูหน่อยพ่อรวย
เมื่อเช้าพี่ไปดู
สวยดีอ่ะ ใหญ่
มีแจกทานอยู่ 3-4 องค์
สวยนะหลวงพ่อรวยกลมนั่นน่ะ
เออองค์ใหญ่
โอ้โห
ก็อีกเที่ยวคนนึกว่าพ่อเพี้ยน
แล้ว
เออ
ใส่มา
ก็ว่ามองไกลๆเราก็เฮ้ย
เยอะเกินก็อย่างนี้แหละ
แบบนี้
เหมือนหลวงพ่อรวย
เขาเรียกว่า
เออกูก็งงกูก็มั่ว
มอตกยังหลวงพ่อเกินกฐินนี่
อะไรนะ
เออกูยังงงเหมือนกัน
แบบนี้เขาเรียกว่าไอ หล่อปั๊มเนื้อลายป่ะครับเนี่ยโอ้โหดูดิ เป็นลายทางเลยองค์นี้ โอ้โหสวยงาม
บอกไม่ใช่มันเนื้ออะไรเนื้อเงิน
ถ้าเลี่ยมทองนี่ผมว่าสุดยอดนะครับองค์นี้
ทองแดงกับทองเหลือง
ไอเมธองค์ที่ว่าเนื้อเงินน่ะหน้า
ทองเหลือง
วันนี้ก็อยากรู้ว่า
ทองด้วยนะเว้ย
ฮะ
รุ่นนี้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ
ที่ว่าเนื้อเงินน่ะ
หน้าทองคำด้วย
เออมันน่าจะเป็นทองแบบว่าสีทองอ่ะ
ทองเหลืองนี่ไปสัก
เออเออ
เออมันเรื่องนะเว้ย
ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับว่า
หน้าทองคำมาดิ
ไม่ใช่หน้าไม่ใช่เป็นแบบเงินทั้งองค์นะ
กี่พันแล้วนะครับ
หน้า
เนื้อเงินหน้า
รุ่นนี้
เป็นองค์พระ
ทองคำด้วย
แต่ว่าทองเหลืองนี่สวยมากเมื่อ
เต็มองค์
ทองคำ
กี้เขาเล่นทองแดงกันไปแล้ว
โอ้ย ครบสูตรอ่ะ
เออ
โคตรเซียนเล่นทองแดงกันมาแล้วนะครับ
มีเหรียญปี40อยู่เหรียญหนึ่ง เหรียญเหมือนหลวงพ่อเงินทรง
ช่วงนี้ก็จะพามาดูยามเช้านะครับ
เสมา
ช่วง
เดี๋ยวยังไม่ได้
ขำๆยามเช้านะครับวันนี้
ตลกตลกแหมน้องพี่น้องกัน
โคตรเซียนกันทั้งนั้นเลยนะครับ
โคตรเซียนกระจอกอะไร ไอ้นี่ก็พูดไปเรื่อ้ย
โอ แน่นอนครับ
แหมโคตรเซียน
ขำๆนะครับไม่ต้องซีเรียส
โคตรเซียนเลย
ไม่ต้องซีเรียสนะครับขำๆนะครับ
ตายแล้วกินไม่ได้แล้วเนี่ย
อย่า เราแบบคุยกันแบบสนุกสนุกครับเฮฮา แล้วก็ รอบหน้าจะมีพระอะไรมาดูอีกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ทางช่องทางนะครับ
สวยดีสวยดีชอบดี โอ้โหนี่คือว่ะครบเลยวันนี้
โอ้ทองเหลืองนี่ก็ สวยจริงๆครับไม่ได้ส่องให้ดูนะวันนี้ พอดี
โหนี่ไม่ถึงครึ่งกล่องเลย
เดี๋ยวจะรีบประชุมแล้วครับก็เลย
สี่
เอาแบบ
ปีสี่
ง่ายๆก่อนนะครับ
นะโอ้โหปีลึกกันอ่ะ
44ครับ ปีเลือกมี
เออ
ปีไม่ถึงปี50 เลย
แต่องค์นี้ถ้าเลี่ยมทองนี่สวยงามเลยนะครับเนี่ย สุดยอด เดี๋ยวผมจะลงแล้วไปติดตามดูด้วยนะครับ
ติดตามตามช่องไหนครับ
ช่องทาง ไอ้ TikTok นะครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ตอนนี้ FC ไม่ค่อยเยอะเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ
FC ชอบตอนเมา
คลิปหน้าจะเป็นพระอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เออเป้าวันหลังเราไปออกคลิปแล้วออก TikTok มึงอ่ะ
Subscribe ให้ด้วยนะครับ
อ๋ออ่านไม่รั่วที
เดี๋ยว รอบหน้าจะขอพระพี่เขามาอีกนะครับ อันนี้ไม่ใช่พระผมนะครับ อันนี้ พระที่ว่าเอามาแบบปะทะกันนะครับ โดนกันไปหลายองค์แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ